สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับออฟซี่ชี้มวยเด็ดนะครับเป็นการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักศึกมวยดีวิถีไทย วันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคม 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง 8 ครับ เวลาเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปณเวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองครับ 5 คู่ในรายการอีกเช่นเคยนะครับพอได้นำข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจของท่าน ไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับก่อนที่เราจะไปให้ทัศนวิจารณ์นะครับ คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ก่อนเวลานะครับ ถ่ายทอดทางแอปปลายทีวีเริ่มชกเที่ยงตรงนะครับ เพชรมงคลเมืองศรีมาด็อกเตอร์น็อตมวยไทยครับ พบกับเจ้าหลิวยงหยวน นักชกชาวจีนครับ คู่นี้ 134 กับ 136ปดาเพชรมงคลของไทยเราต่อน้ำหนักให้ 2 ปอนด์นะครับ ส่วนคู่ที่ 2 ครับ เป็นคู่ถ่ายทอดสดทางช่อง 8 นะครับ ไดนาไมต์ลูกเขาขวางพบกับเจ้านิวแสนชัยทูหนองกี่ 116 ปอนด์นะครับ ส่วนคู่ที่ 3 ครับคู่รองคู่เอกเนี่ยเป็นเจ้าก้าพยัคฆ์ทีเด็ด99 พบกับมวยแทนนะครับ เจ้าทาฮาอัสการีครับสิงห์บุรีครับ 118 ปอนด์ครับ ส่วนคู่เอกเนี่ยมีการต่อน้ำหนักกัน 2 ปอนด์ครับเหนือธรณีพุทธประชาชื่นต่อย 111 นะครับ ส่วนเพชรตอง9พัชระยิมเนี่ยต่อย 113 นะครับ ส่วนคู่ปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดครับ คู่ที่ 5 นะครับปยายุทธปอหาดใหญ่พักเครื่องพบกับเจ้าวันพิชิตพุทธประชาชื่น คู่นี้ 115 ปอนด์ฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวยเด็ดราคาครบวงจร ฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ตลาดหลักทรัพย์เรทราคายังไม่เปิดนะครับ ก็เอาทัศนวิจารณ์ข้อมูลมวยเบื้องต้นไปก่อนนะครับถือว่าเอาน้ำหนักสอบ เอาข้อมูลเอาแนวทางไปประกอบการตัดสินใจของท่าน เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ คู่แรกในคู่ก่อนเวลาส่วนมากก็ไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยได้เสียกันสักเท่าไหร่นะ แต่ก็จะให้มวยชอบเหมือนเดิมนะครับ เจ้าเพชรมงคลเมืองศรีมาด็อกเตอร์น็อตมวยไทยพบกับเจ้าหลิวยงหยวนนักชกชาวจีนครับ134 กับ 136 ฝ่ายน้ำเงินมาเข้าเวรแทนนะครับ ก็ฝ่ายแดงเนี่ยเจ้าเพชรมงคลเมืองศรีมาน็อกเตอร์น็อตมวยไทย 28 ปีครับจากกาฬสินธุ์ซ้อมอยู่ที่เพชรนาคาที่อุตรดิตถ์ครับ พื้นเพเนี่ยเป็นมวยประเภทฝีมือนะครับ ประเภทเตะต่อยเป็นมวยซ้ายเก๋าต่อยมานานแล้วแหละ ตัวนี้ก็ถือว่าต่อน้ำหนักนักชกชาวจีนใน2 ปอนด์นะ ตัวนี้ก็ต่อยสมัยก่อนเนี่ยศึกบางระจันลุมพินีเกิดไกลนะ ก็ถือว่าต่อยมานานครับ ต่อยกับพวกเหล็กก้า BS มวยไทย พวกเด่นมงคลพอเพชรมากคง ยอดแสนอบุญช่วย สมัยก่อนก็ต่อยอยู่ศึกลุมพินีเกิดไกล บางท่านก็อาจจะไม่คุ้นนะครับ ก็ถือว่าต่อยมานานแล้วนะ แต่ก็ยังอยู่ในชุดที่เขาเรียกว่าพื้นๆ ส่วนเจ้าหลิวยงหยวนเนี่ยต่อยเขาเรียกว่าผมเห็นต่อยอยู่ไฟเดียว วันนั้นต่อยช่องเจ็ดสีไม่ใช่รายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะศึกแฟร์แท็กไฟครับ มวย 3 ยกนะ นักชกชาวจีนครับตัวนี้หลิวยงหยวนก็เคยเห็นต่อยอยู่ไฟเดียวเป็นมวยบู๊ไม่มีทรงครับ เพชรมงคลครับเดี๋ยวแจ้ง3ไฟหลังสุดก่อนนะครับเพชรมงคลตัวนี้ก็มีแพ้สำราญสิงห์สิทธินายกทวิตพงศ์ครับที่ตะวันนาบางกะปิปี66เลย ชนะนอกยก2ปานเพชรพยัคฆ์พังงาที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ปี66แพ้ยอดสนั่นชอโชคศักดิ์ศรีที่ราชดำเนินธันวาคมปี66ก็ถือว่าหายไปนานครับ อยู่ที่สภาพร่างกายแล้วกันส่วนคู่ชกหลิวยงหยวนนักชกชาวจีนวันนี้มาเข้าเวรแทนนะครับต่อยไปไฟล่าสุดเลยต่อยอยู่ที่เวทีมวยลุมพินีครับศึกแฟร์แท็กไฟเห็นไฟเดียวครับแพ้เจ้าเพชรเมืองโอ่งบ้านไร่มนทาไว้ครับ26 กรกฎาคมปี68คู่นี้ก็ใครดีใครอยู่เลยครับความเป็นมวยฝีมืออยู่ที่ทางด้านเจ้าเพชรมงคลแหละอยู่ที่สภาพร่างกายต้นๆหลิวยงหยวนประเภทเปิดเกมเดินบู๊เดินชนนะถ้าเพชรมงคลอยู่ได้วันนี้ก็เตะล่อเป้าแหละตีนซ้ายแต่ว่าจัดจ้านกว่าชอบไม่มากนะดูเล่นดูประกอบแล้วกันออกไปที่เพชรมงคลครับ คู่ต่อมาครับไดนาไมต์ลูกเขาขวางพบกับเจ้านิวแสนชัยทูลหนองกี่คู่นี้เข้าสู่ช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง 8 นะครับก็เที่ยงครึ่งเป็นต้นไปไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงครับไดนาไมต์ลูกเขาขวางหรือว่าเจ้าไม้ลูกเขาขวางครับตัวนี้ก็จากราชบุรีซ้อมม.ภูวนาที่เขตนนทบุรีกรุงเทพมหานคร17 ปี176 เซนติเมตรครับสูงยาวเป็นมวยเข่าลูกเก่งก็คือลูกขวางหน้านะตัวนี้ฟอร์มสดกำลังห้าวเลย แพ้ใจเพชรวัชระยิมที่อ้อมน้อยชนะ9แสนสิทธิ์ชอที่กองทัพอากาศชนะนอกยก3พญาแลเพชรพัชระยิมที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับ26 กรกฎาคมที่ผ่านมา คู่ชกเป็นนิวแสนชัยทูลหนองกี่หรือว่าวีรายุทธฟาร์มครับจากสุรินทร์ซ้อมอยู่ที่สมงคลการช่างเขตปทุมธานีครับ23 ปี170 เซนติเมตรก็ต่อยมาประมาณสัก20 กว่าไฟเป็นมวยเข่าเหมือนกันประเภทเดินขวางแต่ว่าวันนี้ตัวเล็กนะก็ตัวเล็กหน่อยล่าสุดต่อยไม่ดีนะราคาขึ้นมาไม่สู้แล้วก็นอนตามตั๋วเลยเจ้านิวแสนชัย ชนะคะแนนเจ้าเปรมอนันต์พอดักบุญที่ราชดำเนินชนะยก2เปรมอนันต์ พอดักบุญที่รังสิตล่าสุดแพ้นอกยก2กุหลาบขาวสอบุญลักษณ์ที่ราชดำเนิน19 มิถุนายนที่ผ่านมาขึ้นมาราคาไม่ดีไฟล่าสุดก็ถือว่านอนตามตั๋วนอนตามราคาเลยนะ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ น้ำหนักเนี่ย116 ปอนด์ไดนาไมต์เนี่ยสอบน้ำหนักเมื่อวานนะตอน 4 ทุ่มชกเช้าวันเสาร์เช้าวันอาทิตย์ชั่งเย็นวันเสาร์ต่อยเช้าวันอาทิตย์นะครับไดนาไมต์เมื่อวานเนี่ยมาเกินปอนด์กับอีกจุดหนึ่งแต่ลดไม่ลงนะครับลดไม่ลงเมื่อวานก็ยอมเสียค่าน้ำหนักไปก็ถือว่าลดไม่ลงนะครับส่วนเจ้านิวแสนชัยมาเท่าพิกัดวันนี้น้ำหนักปล่อยๆเจ้านิวแสนชัยเนี่ยประมาณสัก56ส่วนไดนาไมต์ก็56เช่นกันแต่ว่าไดนาไมต์จะได้เปรียบเรื่องความใหญ่แล้วก็ได้เปรียบเรื่องน้ำหนักเพราะว่าเมื่อวานลดไม่ลงนะครับพอชั่งเย็นอีก1วันแล้วก็มาต่อยเช้าวันเสาร์เนี่ยโอ้โหความใหญ่แล้วก็ น้ำหนักเนี่ยไดนาไมต์ได้เปรียบแน่นอน คู่นี้ถ้าพูดถึงเข่าชนเข่าก็ว่าได้นะ แต่ว่าเจ้านิวแสนชัยเขาจะมีหมัดมีศอกลุ้นได้ต้นๆแต่ล่าสุดมันตั๋วไม่ดีอ่ะความเชื่อถือเนี่ยจะดีหรือเปล่าวันนี้เพราะว่าขึ้นมาราคาเนี่ยต่อยกับเจ้ากุหลาบขาว วันนั้นเนี่ยเขาแย่งกันต่อกุหลาบขาวหน้าเดียวเลยนะ แล้วก็นอนตามตั๋วเลยอ่ะวันนี้ไดนาไมต์ดูได้ใหญ่ครับ น้ำหนักได้เปรียบ วันนี้ก็ชอบไปที่เจ้าไดนาไมต์ จะชนะนิวแสนชัยครับก็ชอบไม่มากนะ รายการนี้ก็ต้องดูตั๋วดูเสือดูราคาดูบรรยากาศประกอบ หลายอย่างครับก็เล่นน้อยๆแล้วกัน ดูเล่นดูประกอบ บางครั้งบางทีก็ตัดสินค้านสายตา ก็แฟนมวยก็น่าจะทราบกันเป็นอย่างดี ด่าทุกอาทิตย์แต่ก็ยังดูอยู่นะครับ ก็ชอบไปที่ไดนาไมต์ซื้อความใหญ่ครับวันนี้ ส่วนคู่รองครับก้าวพยัคฆ์ทีเด็ด99พบกับเจ้าทาฮาอัสการีครับสิงห์บุรีคลับ118 ปอนด์ไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อนนะครับ ก้าวพยัคฆ์ทีเด็ด99ครับก้าวพยัคฆ์ตัวนี้ก็ มวยเฮียตีนะครับ จากสปป.ลาวนะซ้อมอยู่ที่ทีเด็ด99ครับ21 ปี 165 เป็นมวยหมัดมวยบู๊เปิดเกมเดินบู๊เดินชนประเภทไม่มีทรงครับชนะสิงห์ฮอนด้านกยีราชกระบังที่กองทัพอากาศแพ้เพชรเอก สิทธิ์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมครับที่อ้อมน้อยล่าสุดเนี่ยชกกับเจ้าเปลวสีเงินยอดมันครับถูกไล่ลงยกสุด คู่ชก เจ้าเปลวสีเงินเนี่ยถูกไล่ลงยกน่าจะยกสุดท้ายนะที่เวทีมวยตะวันนา 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกครับ ทา ฮาสิงห์บุรีไฟท์คลับ 31 ปีครับรุ่นพี่ 175 สูงยาวใหญ่จากอิหร่านนะครับก็ซ้อมอยู่ที่สิงห์บุรีครับ ทาฮาตัวนี้เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือนะอาวุธหนักแรงเหมือนกันวันนี้ดูได้ใหญ่แต่ว่าตามชื่อเนี่ยมาเข้าเวรแทนนะครับโอ้โหเนื้อตัวกล้ามตรงกล้ามท้องนี่ถือว่าแน่นเปี้ยเลยแต่ว่าเจ้าก้าวพยัคฆ์เนี่ยกล้ามแขนนี่ใหญ่มากๆครับคู่นี้มีโอกาสหยิบสดสกอร์ต่ำทั้งคู่เลยนะ3ไฟหลังสุดของเจ้าทาฮาครับมีแพ้เจ้า นักชกชาวต่างชาติน่าจะต่อย RWS ไว้นะเจ้าอเลฮันโด โลอาครับที่ RWS สิงหาคมปี 67 แพ้เจ้าเพชรตานไฮหมวดพง191ที่ RWS ครับล่าสุดชนะยก1ซีอุยเสียหนุ่มกัลยาที่กองทัพอากาศครับ29 มิถุนายนที่ผ่านมาคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเจ้าทาฮาเนี่ยมาเข้าเวรแทนเจ้ายอดวิชาสทเชษบ้านว่านะครับ ฝ่ายแดงเนี่ยมา 117 นะครับเมื่อวานช่างเมื่อวานน้ำหนักขาดไป1ปอนด์ส่วนเจ้าทาฮาเนี่ยมา 118.1 ครับก็ ลด 0.1 สบายๆเลยตลาดหลักทรัพย์ยังไม่เปิดครับก้าวพยัคฆ์วันนี้ก็เหมือนต่อน้ำหนักให้เขา1ปอนด์เพราะว่ามาน้ำหนักขาดแต่ก็ยังว่าครับตามทรงคู่นี้ก็ประเภทไม่มีทรงมวยบู๊ คู่นี้ผมก็ยังมองไปที่มวยตัวยืนในรายการนะก้าวพยัคฆ์ที่เด็ด99ครับต้นๆเนี่ยเตะขาเจาะยางต่อยหมัดประเภทเดินบู๊เดินชนมีโอกาสหงายท้องกันทั้งคู่ครับแต่ก็ยังชอบไปที่เจ้าก้าวพยัคฆ์นะครับมวยตัวยืนในรายการ คู่เอกครับเหนือธรณีพุทธประชาชื่นพบกับเจ้าเพชรทองเก้าพัชระยิมครับคู่นี้111ต่อ113เหนือธรณีต่อน้ำหนักให้2ปอนด์เลยนะครับเพราะว่าเคยชนะมาแบบขาดลอยเลยเป็นการตั้งแต่สมัยชิงแชมป์108ปอนด์มั้ง ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงครับเหนือธรณีพุทธประชาชื่นจาก101ซ้อมศิษย์กำนันเหน่งที่ชัยนาทครับดีจีแชมป์108ปอนด์มวยนี้วิถีไทยอายุ16ปีนะครับ165เป็นมวยเข่าครับประเภทล็อกคอหายเลยตัวเนี้ย ล็อกลัดมัดตีปั้มตีหมัดศอกคมอันตรายประเภทสดเหลือหลายครับ4 8 9 10 ไฟยังไม่แพ้ใครเลยเจ้าเหนือธรณีต่อยที่นี่หน้าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมเนี่ยไม่ต้องสืบต่อยที่นี่นี่ไม่เคยแพ้ใครเลยก็ว่าได้ครับหลังๆเนี่ยตั้งแต่ย้ายมากองทัพอากาศไล่ตั้งแต่ชนะเจ้าเพชรกิติชนะ VP เป๊ปซี่เพชรทองเก้าคู่ชกในวันนี้นะครับหยกเพชร วันวิชิตขุนหารซุปเปอร์บอลโอ้โหสดมาก ชนะวันวิชิตสมคิดการดียิ่งที่กองทัพอากาศชนะขุนหารดาบทิศบางรักที่กองทัพอากาศชนะซุปเปอร์บอลเอกเมืองนนท์ที่กองทัพอากาศดอนเมือง6กรกฎาคมที่ผ่านมา คู่ชกเพชรทองเก้าพัชระยิมบ้านไร่มนทาตัวเดียวกันครับมวยจากราชบุรีครับซ้อมอยู่ที่ราชบุรีที่พัชระยิม17ปี165ซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครับมีแพ้เพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์ที่อ้อมน้อยแพ้เหนือพยัคฆ์กวยบางข้อแหลมที่รังสิตชนะนกยก4เพชรดำสกสุไหงยิมที่ เทศบาลอ้อมน้อยครับ25มิถุนายนที่ผ่านมาคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเหนือธรณีครับ เหนือธรณีเนี่ยต่อน้ำหนักให้2ปอนด์นะเมื่อเช้าขอไปครับเมื่อวานเนี่ยมา112ลดไป1ปอนด์ส่วนเจ้าเพชรทองเก้ามา113ปอนด์นะครับคู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมา1ครั้งวันนั้นต่อยกัน108ปอนด์เป็นการชิงแชมป์มวยดีวิถีไทยนี่แหละ ขอไปครับ ต่อยที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองวันนั้นต่อยกันประมาณสัก108ปอนด์ไม่ได้ชิงแชมป์นะชิงแชมป์อีกไฟหนึ่งแล้วก็เป็นทางด้านเนี่ยเจ้าเหนือธรณีเนี่ยเขาเรียกว่าม้วนเดียวจบเลย หน้าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมเนี่ยไม่ต้องสืบเลยหน้าเสือเนี่ยเจ้าเหนือธรณีดีอยู่แล้วครับสีเสื้อพุทธประชาชื่นต่อยที่กองทัพอากาศดอนเมืองเนี่ยคู่ขี้สูสีเนี่ย21ยังชูสวนมาแล้วเลย คู่นี้เลทราคาเนี่ยยังไม่เปิดนะครับผมเชื่อว่าเหนือธรณีเนี่ยน่าจะเปิด ไม่ต่ำกว่า74แน่นอนเพราะว่ารอบที่แล้วต่อยกันประมาณสัก74 21 3ยกขาดนะรอบที่แล้วเนี่ย3ยกประมาณสัก30 41ปล่อยตัวยก4เนี่ยไม่มีราคาเล่นไม่ลองเล่นกันแล้วนะ ยก4เนี่ยน่าจะราคาแพงแล้วก็ถือว่าวันนั้นเนี่ย3ยกขาดก็ว่าได้เพราะว่าวงในเนี่ยลูกแข็งแรงเนี่ยสู้เหนือธรณีไม่ได้เลยจะว่าแพงแค่หน้าเสือก็ไม่ได้นะเพราะว่าวันนั้นอาวุธก็ได้เปรียบวันนี้ก็ต้องดูว่าต่อกัน2ปอนด์จะมีผลหรือเปล่าถ้ามีผลก็พลิกท้ายๆนะครับแต่ผมก็ยังมองไปที่เจ้าเหนือธรณีนะผมมองว่าวงในก็ไม่เป็นรองวงในนี่เหนียวเหนึบเลยตีนนอกเนี่ยบังแข้งให้อยู่บังซ้ายให้อยู่ก็พอถ้าบังซ้ายอยู่วันนี้จบเลยเดินจับถึงตัวระยะประชิดมีศอกด้วยซื้อไปที่เจ้าเหนือธรณีครับชอบลูกแข็งแรงชอบวงในแล้วก็ชอบหน้าเสือครับจะชนะเพชรทองเก้าพัชระยิมครับ ส่วนคู่ที่ 5 ครับปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดครับพญายุทธปอหาดใหญ่พระเครื่องพบกับเจ้าวันพิชิตพุทธประชาชื่นครับคู่นี้เวทพิกัด 115 ปอนด์โอ้โหมีโอกาสสกอร์ต่ำทำงานคู่เลยนะหลังๆนี่ก็กดนับกดน็อกเป็นว่าเล่นเลย พญายุทธปอหาดใหญ่พระเครื่องครับจากสงขลาซ้อมอยู่ที่เสือจันทกบ้านมวยไทยครับที่สงขลา16 ปีครับ165เป็นมวยประเภท ฟอร์มสดครับประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยชนะนอกยก2เก่งสยามลูกเขาแดงที่กองทัพอากาศชนะนอกยก2อัศวินเกียรติเขาแดงที่กองทัพอากาศ16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคู่ชกเจ้าวันพิชิตพุทธประชาชื่นครับตามชื่อมาเข้าเวรแทนเจ้า เพชรวังหินไทยบิดยิมนะครับชื่อเดิมก็คือเจ้าวันมีชัยเทพบุตรมวยไทยนะจากอุบลราชธานีครับรุ่นพี่18 ปีครับ163 เซนติเมตรเก๋ากระดูกการผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวยในคนละเรื่องวันพิชิตตัวนี้ถือว่าต่อยมาเยอะต่อยมานานนะครับการผ่านมวยในคนละเรื่องคนละเบอร์กันเลยอยู่ที่สภาพร่างกายครับวันนี้เพราะว่ามาแทน ชนะนอกยก4เจ้าบิ๊กโบ๊ทซีซั่นรีสอร์ทที่โคราชชนะนอกยก1ครับเมืองฟ้าเล็กสอนินไทยที่ราชดำเนินแพ้นอกยก3เจ้าพิชัยลูกบ้านใหญ่ลูกบ้านใหม่ที่ราชดำเนินปี66หายไปนานครับแล้วก็มาแทนด้วยพญายุทธเนี่ยต่อยมาประมาณสักน่าจะถึง20หรือยังน่าจะประมาณสัก20กว่าไฟอ่ะโอ้โหส่วนคู่ชกเนี่ยเจ้า วันพิชิตพุทธประชาชื่นเนี่ยน่าจะต่อยมวยมาเป็นร้อยอ่ะตัวเนี้ยต่อยมวยมาเป็นร้อยครับต่อยมานานแล้วตัวเนี้ยกระดูกการผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวยเนี่ยคนละเรื่องคนละเบอร์กันเลยแต่อยู่ที่สภาพร่างกายเลยครับเพราะว่าน้องเขาเนี่ยหายไปนานว่าไฟนี้กลับมาจะเป็นยังไงส่วนตัวคู่นี้ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะวันพิชิตครับซื้อลูกเก๋าครับวันนี้มาแทนก็จริงครับแต่ว่ามวยคู่นี้มันเป็นประเภทที่กล้าบวกกล้าแลกด้วยกันทั้งคู่อ่ะประเภทเตะต่อยบู๊ดุดันแต่ว่าความเป็นมวยเนี่ยผมดูว่าเป็นรองเจ้าวันพิชิตพุทธประชาชื่นนะวันนี้ผมมองว่าน่าจะแจ้งเกิดได้นะหายไปนานจริงครับมาแทนจริงแต่ว่าพญายุทธตัวนี้เป็นประเภทไม่มีทรงอะเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัด กดนอกก็กินไปแต่ถ้ากดไม่ลงไปปลายเนี่ยออกทะเลง่ายนะส่วนวันพิชิตประเภทมวยหมัดเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นมวยกว่าการผ่านมวยก็ดีกว่าอยู่ที่สภาพร่างกายครับวันนี้มาสัก 70-80% เนี่ยผมมองว่าดีกว่านะชอบไปที่เจ้าวันพิชิตครับจะชนะพญายุทธปอหาดใหญ่พระเครื่องชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สรุปว่านักมวยชอบทีเด็ด3ดาวแล้วก็5ดาวประจำรายการให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่านครับ3ดาวประจำรายการวันนี้ครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่เจ้า คู่ที่3คู่รองคู่เอกนะชอบก้าพยัคฆ์ทีเด็ด99จะชนะเจ้าทาฮาอัสการีครับคู่นี้ก็ฝ่ายน้ำเงินเนี่ยมาแทนนะต่างชาติครับจากอิหร่านมาเข้าเวรแทนประเภทบูเจอบูครับทรงไม่มีด้วยกันทั้งคู่แต่ผมมองไปที่เจ้าก้าพยัคฆ์ทีเด็ด99ซื้อหมัดครับแล้วก็สภาพร่างกายได้เปรียบการนำตัวการฟิตซ้อมถือว่าดีกว่าจะชนะเจ้าทาฮาครับส่วน5ดาววันนี้ไปที่เหนือธรณีพุทธประชาชื่นครับต่อ2ปอนด์ผมว่าไม่มีผลนะ รอบที่แล้วเนี่ย3ยกขาดเลยวันนั้นผมก็ยังจำได้ขึ้นมา 7-4 2-1 3-1 4-1 หมด 3 ยกเนี่ยประมาณสัก 30 41 4 ยกเนี่ยถือว่าไม่มีราคาเล่นละคู่นี้ก็ไปที่เหนือธรณีครับผมมองว่าย้ำแค้นได้ครับวันนี้เพชรตองเก้าช่วงนี้ก็ไม่ใช่ว่าสดขึ้นมาขนาดนั้นเพิ่งแจ้งเกิดได้แค่ไฟเดียวสภาพร่างกายผมก็ยังมองว่าเป็นรองเจ้าเหนือธรณีหน้าเสือก็เป็นรองครับวันนี้ไปที่เจ้าเหนือธรณีพุทธประชาชื่นครับต้นๆน้องเขาไม่เร่งนะเขาจะคุมก่อน2ยกเดินเร่งยก3ยก4ก็ไปที่เหนือธรณีครับวันนี้จะชนะเพชรตองเก้าพัชรายิมเป็นมวยชอบ5ดาวครับ4คู่ในรายการคู่แรกประจำรายการเนี่ยไปที่มวยไทยแล้วครับเพชรมงคลเมืองศรีมา ดร.นอตมวยไทยครับส่วนคู่ที่2ชอบไปที่เจ้าไดนาไมต์ลูกเขาขวางครับคู่ที่3ชอบก้าวพยัคฆ์ทีเด็ด99คู่4ครับชอบไปที่เหนือธรณีพุทธประชาชื่นคู่ที่5ปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดครับชอบวันพิชิตพุทธประชาชื่นครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจากลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ